สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับต้าที่ช่อง tatar buapradith นะคะ วันนี้จะเป็นคลิปที่ต้าจะพาทุกคนนั่งรถไฟนะคะ จากบัตเตอร์เวิร์ดไปที่ปาดังเบซากันนะคะ ทุกคนมาดูกันว่าจะเดินทางยังไงนะคะ อันนี้จะเป็นครั้งแรกของต้าเหมือนกันที่ไปคนเดียวเดินทางคนเดียวนะคะ โดยรถไฟเนาะจริงๆอ่ะเคยนั่งรถไฟเวอร์ชั่นเก่ามาแล้วนะ แต่ว่าเวอร์ชั่นใหม่อ่ะยังไม่ได้เคยนั่งเลยนะคะ แล้วก็อันเนี้ยต้ากำลังจะเดินทางเข้าหาดใหญ่เนาะก็เลยว่าเอออันเนี้ยจะเป็นครั้งแรกที่เรามาทำคลิปกันนะคะ แบบ ในรูปแบบที่นั่งรถไฟเนาะตัวรถไฟนะคะ เราจะต้องข้ามไปฝั่งบัตเตอร์เวิร์ดก่อนเนาะก็คือตัวรถไฟไม่สามารถขึ้นบนเกาะได้นะคะ เพราะยังไม่มีรถไฟในเกาะนะทุกคน ก็กำลังเดินทางไปนะคะ จากตัวเมืองเนี่ยเดินทางไปตรงนั้นก็จะใช้เวลาประมาณ ครึ่งชั่วโมงถึง สี่สิบห้านาทีนะคะ ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวมาดูกันเป็นยังไงนะคะ วันนี้ฝนตกรถค่อนข้างติดเลยทีเดียวนะ เดี๋ยวมาดูกันตอนถึงแล้วนะคะ เป็นยังไงแล้วก็ราคาเท่าไหร่ด้วยนะ สภาพวันนี้นะคะทุกคน โอ้โห คือแบบรู้เลยว่าต้องตากฝนฉ่ำ เพราะว่าฝนตกหนักมากนะคะ แล้วก็นี่ต้าแวะปั๊มนะคะ เพราะว่าปวดฉี่อยากเข้าห้องน้ำนะคะ ก็เลยมาแวะ แล้วก็เลย ลุยฝนแบบสุดๆ นี่ let's go
คนใช้เวลาประมาณ สี่สิบ นาทีนะคะ ต้าก็มาถึงที่ Butterworth Train Station แล้วนะคะ นี่ก็คือพอเข้ามานะคะ เราก็จะเจอลิฟต์ตัวนี้นะคะ สามารถที่จะกดลิฟต์ขึ้นไปได้นะคะ นี่บริเวณของลิฟต์เขาก็จะค่อนข้างกว้างนิดนึงเนาะ สำหรับคนที่สัมภาระเยอะก็สามารถขึ้นได้นะคะ หลังจากนั้นไปที่ชั้นหนึ่งเลยค่ะ นี่ปึ๊บ พอลงจากลิฟต์แล้วนะคะ เราเลี้ยวมาทางขวานะคะ ก็จะถึงที่จำหน่ายตั๋วนั่นเองค่ะ เดินตรงไปได้เลย นี่ค่ะ ระหว่างทางนะคะ เราก็จะเห็นพวกรางรถไฟอะไรเงี้ยเนาะทุกคน ซึ่งวันนี้นะคะก็คือฝนตกนะ แต่ว่ารถไฟก็คือยังตรงเวลาค่ะ
นี่ทุกคนตอนนี้ต้าก็มาถึงแล้วนะคะ ในเห็นรางรถไฟพร้อมซึ่งเดี๋ยวเราจะไปซื้อตั๋วกันนะ มันจะมีตู้ให้ซื้อตั๋วทุกคน เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไงนะคะ เพราะว่าต้าไม่เคยเดินทางมาเลยนะ ลากกระเป๋ามาใบเดียว บาย นี่หน้าตาหน้าจอนะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้ปุ๊บ นี่เราจะทำอย่างแรกก็คือบัตเตอร์เวิร์ดใช่ไหมที่เราไป destination เราก็จะต้องเลือกปาดังเบซา นี่ ปึ๊บ ก็คือ วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม ซิงเกิล เฮ้ย ถูกมากทุกคน เอานะ อันนี้ก็คือหนึ่งนะ ปึ๊บ ก็กดโอเค นี่ ปึ๊บ แล้วยังไงต่อ อ๋อ โอเค เราก็สามารถเลือกได้ว่าจ่ายแบบไหนนะ เดี๋ยวต้าจะจ่ายการ์ดนะทุกคน ปึ๊บ อืม ได้แล้ว อืม ได้มาแล้วนะคะ
และนี่เลยค่ะทุกคนบริเวณจำหน่ายตั๋วนะคะ เรามองที่ตู้ตรงนั้นได้เลยค่ะ ก็จะมีถึงสามตู้เลยนะคะ แต่ถ้าเกิดใครไม่ได้ซื้อกับตู้เนี่ยสามารถซื้อกับพนักงานได้นะ ก็คือเขาจะมีเคาน์เตอร์ให้ซื้อนะคะ และก็อันนี้จะเป็นตารางรถไฟในรอบต่างๆนะคะ ซึ่งในการซื้อตั๋วเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องระบุเวลานะ แต่ว่าจะต้องเป็นการซื้อวันนั้นขึ้นวันนั้นนะคะ เขาก็จะมีหลายรอบมาก เดี๋ยวต้าจะแปะเว็บไซต์นะคะ ที่ทุกคนสามารถเช็ครอบได้ก่อนที่จะมาซื้อเนาะก็จะง่ายแล้วก็สะดวกกว่านะคะ แล้วเราก็จะต้องมาให้ทันเวลาตามเวลาของรถไฟนะคะ ที่มีระบุในเว็บไซต์นะคะ ซึ่งนี่เลยพอต้าขึ้นมาแล้วนะคะ รถไฟอ่ะจริงๆมี feel คล้ายๆกับ บี ที เอส บ้านเราเลยนะทุกคน มีแอร์เย็นฉ่ำเลยนะคะ ที่นั่งต่างๆนี่ก็คือเหมือนเลยนะ ระหว่างทางเนี่ยเราก็จะเห็นวิวต่างๆนะคะ ที่เราผ่านไปในแต่ละ station นะคะ เขาก็จะหยุดหลาย station เลยนะคะซึ่งตรงนี้มันก็จะมีการประกาศในทุกๆ station เลยว่าตอนนี้เราถึงไหนแล้วนะคะ ทำให้เราจะสามารถลงตาม station ที่เราต้องการได้เลยนะคะ แต่สังเกตง่ายๆเลยค่ะสำหรับปาดังเบซานะคะ เราสามารถลง station สุดท้ายได้เลยนะคะ นี่อันนี้ก็จะเป็นบริเวณโดยรอบนะคะ รอบที่ต้าขึ้นเนี่ยจะเป็นรอบที่ไม่ค่อยมีคนเลยนะทุกคน ต้าเดินทางวันเสาร์นะ แต่ถือว่าคนน้อยมากๆนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นเพราะว่ามันติดกับ วันหยุดของวันพฤหัสกับวันศุกร์ด้วยนะคะ คนก็เลยเดินทางกันไปก่อนแล้วนะคะ นี่ต้าก็มากับกระเป๋าสองใบนะคะ กระเป๋าสะพายของต้าเอง แล้วก็เป็นกระเป๋าเดินทางใบเล็กหนึ่งใบนะ ถือว่าสะดวกสบายมากๆเลย พอมาถึงแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นบริเวณโดยรอบของสถานีปาดังเบซาค่ะ
ถึงแล้วทุกคนนี่ต้าอยู่ที่สถานีปาดังเบซาแล้วนะคะ ซึ่งเดี๋ยวตรงเนี้ยเราก็จะต้องนั่งมอไซค์หรือว่ารถไปที่ด่านนะคะ เพื่อจ็อบเข้าไทยเนาะตอนนี้เพื่อนต้าเรียกเป็นรถมอไซค์ให้นะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไงบ้าง จริงๆกันนั่งมาไม่นานเลยนะ ใช้เวลาประมาณแบบสองชั่วโมงกว่าๆไม่ถึงสองชั่วโมงครึ่งอ่ะทุกคนเพราะต้านั่งจากบัตเตอร์เวิร์ดนะคะบ่ายสามสามสิบห้ามาถึงที่เนี่ยประมาณห้าโมงครึ่งนะถือว่าสะดวกสบายแล้วแบบมีแอร์นะคะต้าก็โหลดหนังโหลดอะไรมาดูนะ ดูจบ อี พี หนึ่งพอดีเลยก็ถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ไปกัน
พอลงจากรถไฟแล้วนะคะ ให้เดินออกมาทางขวานะคะ ทุกคนเราก็จะเจอทางออกนะคะ จากสถานีปาดังเบซานั่นเองค่ะทุกคนนี่ก็สามารถเดินตามตามมาได้เลยนะคะ เพราะว่าเขาจะมีทางออกแค่ทางเดียวนะคะ และตั๋วนะคะที่เราได้จากทางบัตเตอร์เวิร์ดมาเนาะห้ามทิ้งนะคะ เพราะเราจะต้องนำมาสแกนออกนะคะ เพื่อจะออกจากสถานีนี้ด้วยนะคะทุกคน
ตอนนี้ออกมาแล้วนะคะ ทุรักทุเลนิดนึงเพราะว่าหาทางออกอยู่ แล้วก็ตอนนี้กำลังลุ้นว่าฝนมันจะตกไหมนะ ไม่น่าจะต้องลุ้นแล้วทุกคน ฝนตก เดี๋ยวตอนนี้เราจะต้องไปหาพี่มอไซค์กันนะคะ แล้วเดี๋ยวมาอัปเดตกันว่าเป็นยังไงนะทุกคน
และนี่ค่ะทุกคนต้าเจอคุณลุงนะคะ ที่เราจองมอไซค์กับแกไว้ตั้งแต่แรกแล้วนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะไม่จำเป็นจะต้องนั่งมอไซค์นะสำหรับคนที่สัมภาระเยอะเนี่ยสามารถที่จะนั่งเป็นรถก็ได้นะคะ ทุกคนอาจจะสะดวกสบายกว่าเนาะโดยเฉพาะเนี่ยช่วงแบบฝนตกแบบนี้ด้วยนะคะ แต่ว่าต้าก็คือของไม่เยอะมากนะคะ แล้วก็ฝนถือว่าตกไม่หนักมากยังถือว่าโชคดีเนาะซึ่งถือว่านั่งไม่นานเลยนะคะ ประมาณไม่เกินสิบนาทีนะคะ ก็จะได้จ็อบทั้งด่านมาเลและด่านไทยแล้วค่ะ
มากตอนนี้
ถึงแล้วทุกคน เพื่อนมารับเปียกโซก
เอ็นดูมากคือไม่คิดว่าฝนจะตกพอดี
สภาพคือถ้าฝนไม่ตกอ่ะชีวิตจะดีมากแต่พอตกแล้วก็เอิม <laughs> ก็อาบน้ำก็อาบน้ำไม่เอือดเท่าไหร่
เออตอนแรก ใช่ ตอนแรกอะถามเขาแล้วว่าฝนตกไหมเขาบอกว่า
เออ
เอ้ย มันหยุดแล้วน้อง มันไม่ตกแล้ว เออ พี่งั้นพี่ไปมอไซค์เลยเพื่อนหนูจะได้มี
<laughs>
experience เป็นไงล่ะมึง
เหมือนตอนไปเวียดนาม
experience สุดๆเปียกซอก
เปียกซกเลยโอเคทุกคนเดี๋ยวตรงเนี้ยปิดคลิปนี้ก่อนนะคะใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไปด้วยแล้วก็รอติดตามคลิปเที่ยวหาดใหญ่เดี๋ยวไปดูกันว่าจะได้กี่คลิปมาเที่ยวไปจะไปเที่ยวที่ไหนบ้างตอนนี้เปียกหมดละโอเค
ไม่รู้ อันนี้ไปอาบไปอาบน้ำก่อน
เปียกรู้เรื่องเอ้ยลืมบอกค่ามอไซค์เมื่อกี้หนึ่งร้อย
ใช่หนึ่งร้อย
พร้อมทิปตามอัธยาศัย
เออแต่ว่าอยากทิปก็ได้ไม่ทิปก็ได้
อยากทิปก็ได้ไม่ทิปก็ได้
เมื่อเมื่อกี้ก็จริงๆ ให้ทิปแกมายี่สิบบาทเพราะเอ็นดูแกตอนแกก็เปียกใช้ได้เหมือนกัน
ไม่เมื่อกี้คือเหมือนกับแบบเหมือนแกพาทัวร์ปาดัง ด่านปาดังจนมาถึงตรงเนี้ยตรงเนี้ย
ก็แกจะน่าจะพูดเก่งอ่ะ ดูทรงแล้วดูทรงแกได้นะ
แกแกทัวร์ไปเลิศเลิศแกทัวร์เลิศเกินแกบอกว่าไม่ต้องลงอยู่บนเนี้ยแหละเดี๋ยวจะพาไป
เออ
<laughs> ก็คือจากไอ้ตรงรถไฟมาถึงจ็อบพาสปอร์ตทุกอย่างก็คืออยู่บนมอไซค์แกหมดเลยใช้บริการ
ตามนั้น ใช่ใช่มัน มันไม่ต้องลงถูก มันไม่ต้องลงเพราะว่ามันสามารถเหมือน drive thru
อ๋อ drive to one stop service
จ็อบ แบบ drive yeah
โอเค from Malaysia to Thailand from train to motor from motor to plane car
yes มัน easy yeah ชอบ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 
โอเค
แต่กูต้องมีสติในการขับรถก่อนตอนนี้
โอเคเลิศโอเคเลิศเดี๋ยวไปดูกันว่าคลิปต่อไปจะพาไปไหนในหาดใหญ่นะคะตอนนี้ก็คือหาดใหญ่ฝนตกหนักเวอร์โอเค บ๊ายบายทุกคนเจอกันใหม่จ้า